โอ้ยเพื่อนๆ แอดมินอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากเลยค่ะ เป็นทั้งเรื่องที่ทำให้แอดมินยิ้มแก้มปริ แล้วก็แอบใจหายไปพร้อมๆกันเลย คือเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ว่าพวกเราเคยไปเจอนักวอลเลย์บอลทีมชาติโปแลนด์กันมา แอดมินได้เห็นภาพความน่ารักที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยฉากที่ทีมเดินทางมาถึงสนามบิน แอดมินได้เห็นน้องอเล็กซานดรากรีคา หรือที่แฟนๆ เรียกกันสั้นๆว่ากรีคา เธอเข็นรถเข็นกระเป๋ามาแบบชิลๆ มีกระเป๋าสัมภาระมากมายเต็มรถไปหมดเลยค่ะ แต่ถึงแม้จะดูเหมือนมีสัมภาระเยอะขนาดไหน เธอก็ยังคงยิ้มแย้มสดใสมากๆเลยค่ะ ไม่นานก็มีแฟนๆ คนหนึ่งเข้าไปหาเธอ พร้อมกับป้ายที่ทำจากภาพใบหน้าของเธอเอง แอดมินเห็นแล้วยิ้มตามเลยค่ะ เพราะเธอไม่ได้แค่ยิ้ม แต่ยังเซ็นชื่อให้แฟนคลับอย่างเป็นมิตรมากๆด้วย พอซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นลายเซ็นกรีคาชัดเจนเลยค่ะ เป็นดีไซน์ที่น่ารักสุดๆ และยิ่งได้เห็นป้ายที่เต็มไปด้วยความรักของแฟนๆ ที่มีต่อนักกีฬาคนโปรดของตัวเอง มันยิ่งทำให้แอดมินรู้สึกดี และอมยิ้มไปกับภาพความผูกพันที่เกิดขึ้นตรงหน้าค่ะ พอเข้ามาข้างในสนามบิน น้องๆ ทั้งทีมก็มายืนรวมตัวกันที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Turkish Airlines พวกเธอดูพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ดูอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูมีความสุข และพร้อมที่จะเดินทางไปทำหน้าที่ของตัวเอง และในใจแอดมินก็แอบคิดว่า อยากให้พวกเธอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และเดินทางอย่างปลอดภัย เพื่อที่จะกลับมาลงสนาม และโชว์ผลงานดีๆ ให้พวกเราได้เชียร์กันอีก แต่แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ใจหายที่สุดค่ะ ตอนที่น้องกรีคาเดินไปที่บันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปด้านบน เธอยิ้มและโบกมือลาให้กับกล้อง ซึ่งแอดมินก็แอบโบกมือตามในใจเลยค่ะ แม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่แอดมินก็รู้สึกเหมือนได้ร่วมส่งน้องๆ ไปกับแฟนๆ คนนั้นด้วยจริงๆ ภาพที่น้องกรีคาโบกมือลา พร้อมรอยยิ้มนั้น มันติดตาอยู่ในความทรงจำของแอดมินเลยค่ะ เป็นรอยยิ้มที่แสดงให้เห็นว่า เธอก็รู้สึกผูกพันและขอบคุณแฟนที่มาส่งเธอเหมือนกันค่ะ การเดินทางครั้งนี้อาจเป็นการจากลาเพื่อไปทำหน้าที่ แต่ก็เป็นความภูมิใจของพวกเราในฐานะแฟนคลับ ที่จะคอยส่งแรงใจไปเชียร์พวกเธอในทุกๆ แมตช์เลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ๆ แต่แอดมินเชื่อว่าพลังใจจากพวกเราจะไปถึงน้องๆนักกีฬาอย่างแน่นอนค่ะ และแอดมินได้เจอคลิปของพอลีนา ดามาสเกหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่ามิสโปแลนด์กำลังโบกมืออำลากล้องบนบันไดเลื่อน พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกคนนึงค่ะ ดูสีหน้าของเธอก็รู้เลยว่า เธอกำลังมีความสุขมากๆ ยิ้มกว้าง โบกมือทักทายตลอดทาง ดูแล้วรู้สึกใจฟูตามไปด้วยเลยค่ะ แต่ในความน่ารักสดใสของเธอนั้น ก็แอบซ่อนความรู้สึกใจหายเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะ มันเป็นความรู้สึกแบบที่ว่าไม่อยากให้พวกเขากลับเลย อยากให้ทุกคนอยู่เที่ยวต่ออีกนานๆ เพราะรู้ว่านี่คือการจากลาเพื่อกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่พาวลีนาเท่านั้นนะคะ ทั้งมาติน่า ลูกาซิก หรือมาตี้ มาติน่า จือยานสกา หรือตี้ โจอันนา วอลลอส หรือกริกา มักดาเลนา สตียาก หรือสตี และนักกีฬาคนอื่น ๆ ที่เราได้เชียร์ได้เห็นกันมาตลอด ก็ทยอยเดินทางกลับกันไปแล้วเหมือนกันค่ะ มองไปที่ comment ต่างๆ ก็จะเห็นความรู้สึกเดียวกันกับที่แอดมินรู้สึกเลยค่ะ มันมีทั้งความดีใจที่ได้เห็นพวกเขามีความสุข มีคนได้เจอนักกีฬาที่โรงแรม ได้ไปส่งที่สนามบิน แต่ก็มีความเศร้าปนอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะการจากลานั้นทำให้พวกเราใจหายอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าการจากลาจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่แอดมินก็คิดว่ามันคือความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่เรามีให้พวกเขาค่ะ เรามีความสุขที่ได้เห็นพวกเขายิ้ม ได้เห็นพวกเขาได้ใช้ช่วงเวลาดีๆ ในบ้านของเรา และหวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะ แอดมินอยากบอกว่ากลับมาอีกนะ พวกเราคิดถึงแล้ว และก็เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ค่ะ แล้วมาดูอีกคลิปคือแบบเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็แอบมีน้ำตาคลอเบาๆด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของนักกีฬาสาวสุดน่ารัก อย่างพาวลีนา ดามาสเก้ค่ะ แอดมินได้ดูคลิปวิดีโอที่เธอกำลังเดินอยู่ที่สนามบิน เห็นแล้วก็อดคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยค่ะ ในคลิป 2-3 วินาทีแรก ก็เป็นภาพของพาวลีนาที่กำลังเดินเข็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เธอสวมเสื้อสีแดง กางเกงขาสั้นสีดำ พร้อมกับรอยยิ้มหวานๆ แล้วก็โบกมือให้กล้อง เหมือนกับว่าเธอกำลังบอกลาเราไปในทันทีเลย แต่พอผ่านไปสักพัก รอยยิ้มหวานๆ ก็กลายเป็นรอยยิ้มขี้เปล้น แล้วหน้าทะเล้นค่ะ แอดมินดูไปก็ยิ้มไปค่ะ พอลิน่าทำท่าเดินตัวงอ หน้าตาตลกตอนเข็นกระเป๋า เห็นแล้วก็หัวเราะตามเลย ในช่วงท้ายๆเธอหยุดเดินแล้วก็ทำท่าเหมือนจะก้มหน้าเศร้าๆกับกระเป๋า ก่อนที่คลิปจะจางหายไป แต่ถึงแม้จะเศร้าที่ต้องจากกัน แอดมินก็ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นว่าพอลิน่ายังคงมีความสุข และส่งพลังบวกให้เราได้เสมอ แม้กระทั่งในวันที่ต้องเดินทางจากกันไปค่ะ แล้วมาดูอีกมุมที่มีคลิปแฟนคลับไปส่งสาวๆ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติโปแลนด์มาค่ะ ภาพที่เห็นคือพวกเธอยืนเข้าแถวรอที่โซนผู้โดยสารขาออก บรรยากาศเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะพวกเราเหล่าแฟนคลับได้มาส่งพวกเธออย่างใกล้ชิด พอถึงเวลาที่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปเช็คอิน พวกเธอก็เริ่มหันกลับมามองพวกเราค่ะ แล้วก็หันมาโบกมือให้ พวกเราทุกคนก็โบกมือกลับอย่างพร้อมเพรียง หลายคนรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพช่วงเวลาสำคัญนี้ไว้เลยค่ะ บนบันไดเลื่อน พวกเธอยิ้มแล้วก็โบกมือให้ตลอด บางคนก็ชูกำปั้น บางคนก็ทำสัญลักษณ์สันติภาพ ส่งความรักให้พวกเราอย่างเต็มที่เลยค่ะ แอดมินเห็นแล้วก็ทั้งมีความสุขและใจหายไปในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ภาพสุดท้ายที่เห็นคือ พวกเธอเดินลับสายตาไปที่ปลายทางของบันไดเลื่อนแล้วค่ะ แอดมินยังคงยืนมองอยู่ตรงนั้น พร้อมกับเพื่อนๆแฟนคลับคนอื่นๆ จนภาพค่อยๆ มืดลงไปในที่สุด ตอนนี้พวกเธอน่าจะเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ แอดมินคิดถึงพวกเธอมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรีก้ากับตี้ที่ยังไม่ได้กลับไปพร้อมกับเพื่อนๆคนอื่น แอดมินและเพื่อนๆแฟนคลับที่สนามบิน ก็ภาวนาให้พวกเธอเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ หวังว่าพวกเธอจะได้รับพลังใจและความรักที่พวกเราส่งไปให้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่นะ แหมคือมันแอบเศร้า มาดูเพิ่มอีกมุมละกันเพื่อนๆ ในสนามบินค่ะ น้องยิ้มให้กล้องแบบน่ารักสุดๆเลย เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยค่ะ พอเดินไปถึงบันไดเลื่อน ทุกคนก็เริ่มโบกมือลา กล้องแพนกลับมาที่น้องนักกีฬาคนนั้นอีกครั้งค่ะ น้องโบกมือลาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสอยู่ตลอดเวลา จนลับสายตาไปเลยค่ะ วินาทีที่ทุกคนค่อยๆ ลับไปกับบันไดเลื่อน ภาพก็ค่อยๆ มืดลง ความรู้สึกมันก็ค่อยๆ เศร้าตามมาเหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งสุขใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนก่อนจากลา แล้วก็แอบใจหายที่ต้องจากลากันไปไกล แต่ก็เชื่อว่าทุกคนจะไปสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยได้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆคิดว่าบรรยากาศแบบนี้มันทั้งสุขและเศร้าในเวลาเดียวกันเลยไหมคะ แต่เพื่อนๆที่รักของแอดมิน ก่อนจบมีเรื่องเล่าที่บอกเลยว่า happy มาก แล้วก็ประทับใจสุดๆมาฝากแหละ ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่ารักมากจริงๆค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าแอดมินไถ TikTok เล่นเพลินไปเป็นประสาสาวว่างงาน แล้วอยู่ดีๆ ก็ไปเจอคลิปหนึ่งเข้าให้ค่ะ คลิปนี้บอกเลยว่าเปิดมาก็ว้าวเลยค่ะ คลิปเริ่มต้นด้วยภาพล็อบบี้ของโรงแรมที่กว้างขวาง โอ้โห เพื่อนๆจินตนาการตามแอดมินนะ มันแบบหรูหรา มีเสาใหญ่ๆ อลังการ แล้วก็มีโคมไฟระย้าที่สวยมากเลยค่ะ แล้วที่พีคคือมีผู้หญิงสองคนใส่เสื้อยืดสีแดงกับกางเกงขาสั้นสีดำยืนอยู่ตรงกลางล็อบบี้นั้นเลยค่ะ ดูแล้วแบบ เอ๊ะ นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วภาพก็ซูมเข้าไปใกล้ๆผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ตี้ ลูกาซิก น้องก็เงยหน้าขึ้นมามองกล้องค่ะ พร้อมกับยิ้มเล็กๆ น่ารักให้เราด้วย แหงงใจละลายแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ารักมาก <laughs> แอดมินขำค้างเลยค่ะ คือตอนแรกก็ลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะมีเรื่องพีคๆหรือความตลกอะไร แต่สุดท้ายมันจบแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ แอดมินอยากบอกว่าคลิปนี้มันน่ารักและตลกแบบคาดไม่ถึงจริงๆค่ะ มันทำให้แอดมินยิ้มได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย บางทีความสุขก็มาในรูปแบบง่ายๆ แบบนี้แหละเนาะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าน้องยังอยู่ไทยเปล่า หรือจะกลับวันไหน ใครรู้มาแชร์กันบ้างนะ แอดมินรออ่านอยู่ค่ะ